เรียบร้อยดีครับ ฝนมาเป็นพายุเลยตอนนี้ ฝนมาครับ ฝนมาเป็นพายุเลยตอนนี้ บอกเลยว่า ร้อนมาก หลังจากฝนเพิ่งตกไปนะครับเนี่ย ก็ร้อนแล้ว โอเคครับสำหรับ Fort Canning Park วันนี้ล่มนะครับ เพราะว่าไปถึงเขา ขึงสแลนพอดี ครับ ก็คือปิดปรับปรุงครับ ครับสวัสดีคุณผู้ชมเช้านี้นะครับ วันที่ 18 เมษายนครับ ก็เราเริ่มต้นออกเดินทาง ท่องเที่ยวนะครับ จริงๆผม กำลังจะไปทำธุระนะครับ แต่ว่ามันยังพอมีเวลาอยู่ ครับก็ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปที่ Fort Canning Park นะครับ ตอนนี้ 7 โมงเช้านะครับ ก็ หวังว่าคนคงยังไม่เยอะมากสักเท่าไหร่ครับ Fort Canning Park ก็อยู่ใกล้ๆกับที่เราไปเมื่อคืนนี้นะครับ ก็คือตึกสีรุ้งนั่นแหละ แต่ว่าเดินไปด้านหลังอีกหน่อยนึงนะครับ โรงแรมของเราก็อยู่ ใกล้ๆนี้เลยนะครับ ใกล้ๆกับ Fort Canning Park นี่เลย ตอนนี้เช้าพอดีนัดคนที่ จะไป เซ็นรับรองนะครับ ตอน 8:30 น.นะครับ ก็นี่นะครับที่เรามาเมื่อคืนเรายืนถ่ายรูปกันอยู่มุมนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้นะครับ ถ้าเรามายืนอยู่ตรงนี้ก็ตรงทางม้าลายรถเขาก็จะจอดให้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไฟแดงเงี้ย เราต้องดูสัญญาณ ให้คนข้ามนะครับ เมื่อกี้รถมาอย่างเร็วก็นึกว่าจะไม่เบรก <laughs> เขาเบรกเขาจอดให้นะครับ มันเป็นกฎหมายของเขานะครับ ได้สัญญาณคนข้ามเราก็เดินข้ามนะครับ ทางนี้ นี่นะครับ ก็จะมีป้ายบอกแล้วนะครับ Fort Canning Park โอ้เดินขึ้นแป๊บเดียวเหนื่อยแล้ว โอเค โอเคครับสำหรับ Fort Canning Park วันนี้ล่มนะครับ เพราะว่าไปถึงเขา ขึงสแลนพอดี ครับก็คือปิดปรับปรุงครับ ก็เลยเดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามาใหม่ครับแต่ตอนนี้เราจะไปที่วัดกันก่อน ครับไป เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปวัดไหนนะครับ เรียบร้อยดีครับ ฝนมา เป็นพายุเลยตอนนี้ ฝนมาครับ ฝนมาเป็นพายุเลยตอนนี้ มาครับ หลังจากที่ ไปทำธุระเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว เดี๋ยวพาไปที่ Garden by the Bay นะครับ หลังจากที่มาครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็นตอนมืดเนาะ ตอนนี้เราจะไปกันช่วงกลางวันแหละ ถ้าฝนไม่ตกไม่แน่ใจว่าข้างบนเป็นยังไงบ้างนะ ก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาลงสถานี เบฟอนต์นะครับ สถานีนี้ สามารถขึ้นไปที่ตรงตึก มารีนาเบย์แซนด์ได้นะครับ นี่ครับมองเห็นป้าย Garden by the Bay แล้วเราก็เดินไปพักหนึ่งนะครับ ก็พอสมควรอยู่นะ โอเคไป ก็นี่นะครับเราลงสถานีเบฟอนต์นะครับด้านนี้นะครับ ข้างบนก็จะเป็น ตึกมารีนาเบย์แซนด์นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของสิงคโปร์ เราออกมาทางออกนี้นะครับ มีรถ shuttle service นะครับ ไม่ฟรีนะครับ คนละ3เหรียญนะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น Supertree Grove นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้นแหละ ตอนนี้อากาศร้อนหลังจากฝนตกมา คือร้อนมากๆโอเคไป ตอนนี้บอกเลยว่า ร้อนมาก หลังจากฝนเพิ่งตกไปแล้วเนี่ย ก็ร้อนแล้ว ดูครับแดด โอ้โห เมื่อกี้ยังกับพายุ แต่ตอนนี้ก็คือ แดดเปรี้ยงเลยนะ โน่นนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปทางโน้น ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ ให้กับช่องปีศาจหมูออนทัวร์กันด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อไม่พลาด ในการลงคลิปใหม่ๆครับ แล้วก็เป็นกำลังใจ เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ ทำช่องต่อไปนะครับ แดดเปรี้ยงเลยนะครับโอเค กลางคืนเราก็คงจะไม่ได้มาดูแสงสีนะครับ เพราะคืนนี้เราจะไปที่ไชน่าทาวน์ แล้วก็ ไปที่เกลังนะครับ เพื่อที่จะไปกินโจ๊กกบ มาถึงนี่แล้วต้องได้กินโจ๊กกบนะครับ คืนนี้ โอเคครับเราเดินมาถึงแล้วนะครับนี่ Super Tree Grove ครับ ต้นไม้ดึกดำบรรพ์ แดดจัดมาก แดดร้อนมาก นี่นะครับ จุดซื้อตั๋วจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาขึ้นตรงนี้นะครับนี่ ทางขึ้นจะอยู่ตรงนี้ ก็เรา กลับออกมาจาก Garden by the Bay แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่เราเดินมาเมื่อคืนนะครับ ก็เป็นย่านโบสทีนะครับ ริมท่าเรือเลยนะครับ นะ มาถึงแล้วนะครับ น้ำพุแห่งความมั่งคั่งครับ ก็ เราก็มาขอพรกันนะครับ วันนี้มาไม่มีคนเลยนะครับ ตอนนี้รอบนี้ ไปขอพรเป็นที่เรียบร้อยครับ จุดนี้เรียกว่าเป็นจุดที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดของสิงคโปร์นะครับ นี่ ใครที่มาเที่ยวสิงคโปร์ก็แนะนำนะครับ ให้ มาขอพรตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ที่น้ำพุแห่งความมั่งคั่งนะครับ เข้าฟรีนะครับ ไม่ได้เสียตังค์นะ ข้างล่างนี่ก็เป็นศูนย์อาหารนะครับ ที่ราคา แทบจะไม่ต่างจากฟู้ดคอร์ทเลยนะครับ ราคา5 เหรียญ6 เหรียญ7 เหรียญประมาณเนี้ยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเรา ไปที่ไชน่าทาวน์กันต่อ ครับก็ หลายอย่างที่วางแผนมาเนี่ยมันไม่เป็นไปตามนั้นนะครับก็มาปรับแต่งเอา เดี๋ยวไปที่วัดพระเขี้ยวแก้วนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราจะไปที่ถนนคนเดินที่ไชน่าทาวน์กัน ครับ ตอนนี้เราจะไปขึ้น รถ MRT ตึกแคปิตาสปริง แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นไป เพราะว่าจองไม่ทันนะครับ เขาบอกว่าจองล่วงหน้าประมาณ2 สัปดาห์ ครับตอนนี้เราออกมาจากทาง รถไฟฟ้าใต้ดินแล้วครับวัดก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับใช้ทางออก1นะครับทางออกหมายเลข1นะครับ จะมาโผล่อยู่ข้างๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นศูนย์อาหาร ฟู้ดคอร์ท แม็กเวล ครับที่มีร้านอาหาร เจ้าดังมากมายครับที่หลายคนรู้จักก็คือ ร้านข้าวมันไก่เทียนเทียนนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดู ที่นี่เป็นย่านไชน่าทาวน์นะครับ โอเค โอ้โหวัดปิด อ๋อปิด 5 โมงเย็น ปิดแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวมาใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวข้ามถนนก่อน ปิดแล้วนะครับปิด 5 โมงเย็น ตอนนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าร้านข้าวมันไก่ปิดหรือยังเนี่ย ถ้ายังไม่ปิดนี่ฟุกเลยนะ แต่ว่าคนก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ถ้ามาช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่ายนี่คือคนเยอะมากนะครับ แต่ไม่มีที่ให้นั่ง นะครับ ไปไปมากินได้ครึ่งจานรู้สึกอิ่ม อิ่ม คนที่เขาสั่งจานใหญ่ๆเขากินหมดกันอย่างเงี้ยครับ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อย ตอนนี้รู้สึกว่าค่อนข้างอิ่มแล้วแต่อันเนี้ยอร่อยผัดผักอันเนี้ยอร่อย แถมมาให้โอเคเดี๋ยวพยายามกินให้หมดก่อน ไม่รู้ว่าจะไปกินโจ๊กกบได้หรือเปล่านะ ก็หลังจาก กินข้าวมันไก่ร้านเทียนเทียนเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ดูน่าสนใจมากเลยครับน้ำอ้อยน้ำอ้อย น้ำอ้อยคั้นสด 你好
你好，
我要甘蔗汁啊
要几杯？
一个一个
一个甘蔗。
啊。อากาศร้อนๆอย่างนี้ครับ ก็ เซีย
Thank you, sir. 谢谢。
ราคา3 เหรียญนะครับ
哦，不要。
ราคา3 เหรียญนะ อร่อยครับ อร่อย ครั้งที่แล้วมาก็ซื้อนะครับ อร่อยดี ก็เดี๋ยวเราไปไชน่าทาวน์กันต่อ อยู่ที่นี่ ฟาดไป13 เหรียญครับ แต่ตอนนี้ช่วงค่ำๆย่านไชน่าทาวน์นี่รู้สึกคนจะคึกคักมากเลยนะดู เป็นช่วงเลิกงานด้วยนะครับ มีทุเรียนด้วยนะครับ ทุเรียนน่าจะมาจากมาเลเซียนะ เพราะลักษณะลูกของทุเรียนนี่ก็ ไม่น่าใช่ของบ้านเรา โอ้ ชุดจีน ของขายเยอะนะครับ มีเครื่องรางของขลังด้วยนะ
Use your fingers. Oh no.
อ๋อ รับเขียนชื่อด้วยนะครับ โอ้ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็อยู่เนี่ยครับ เหรียญ2เหรียญอย่างเงี้ยครับ นี่อะไรไม่รู้อ่ะ แม่เหล็กติดตู้เย็น สวยอ่ะ 5 ชิ้น 10 เหรียญ แต่เนี่ยคือ เครื่องรางของขลัง 3 เส้น 10 เหรียญ ก็ได้ของฝากเรียบร้อยนะครับ 15 เหรียญ ผมซื้อช็อกโกแลตเนี่ยนะครับ 4 ชิ้น 10 เหรียญนะครับ แล้วก็ ตัวนั้น 5 ชิ้นนะครับ รวมแล้ว 15 เหรียญ โอเค เบากระเป๋าอันนี้ ไปดีกว่าครับ รีบหนีจากตรงนี้ดีกว่า ไม่งั้นหมดเงินเยอะ <laughs> นี่พู่กันจีนนะครับ อันเบลเลอร์เลยนะ ไปดีกว่าครับ โอ้โห โจ๊กกบในตำนาน คงไม่รอแล้วนะครับ ครับก็ตอนนี้เรา กลับกรุงเทพแล้วเดี๋ยวเราเช็คเอาท์ออก จากที่พักนะครับ ก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ตอนนี้ แดดเปรี้ยงเลยนะ ก็ เดี๋ยวเราจะเดินทางไป สนามบินครับ เพราะว่าไฟล์บินของเราก็ ช่วงบ่ายโมงนะครับ ตอนนี้ก็จะ 9:30 ละ คิดว่าก็โอเค เป็นเวลาที่ พอสมควร ครับ เดี๋ยวเราลากันตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆเช้านี้เนี่ย ตั้งใจจะไป ที่เกาะเซนโตซานะครับ แล้วก็จะไปวัด แต่ว่า ตอนเช้าคือฝนตกมาตั้งแต่เช้าเลย ก็เลยไม่ได้ไปไหนครับ แผนทุกอย่างต้องยกเลิกหมดเลย มาหยุดตกอีกทีหนึ่ง เกือบ9 โมงนี่แหละครับ ก็เลยคงไม่ได้ไปไหนละ เอาไว้โอกาสหน้าค่อยมาใหม่ มีเวลาไม่มากครับ ส่วนมากก็จะเดินเล่นอยู่เลาะๆนี้แถวๆนี้ครับ เดี๋ยวหากมีเวลาได้มาเที่ยวแบบเต็มรูปแบบเมื่อไหร่ก็ โอเค เดี๋ยว ค่อยจัดหนักจัดเต็มครับ ตอนนี้มันมีเวลาไม่มาก เดี๋ยวต้องไปแล้ว ยังไงลากันตรงนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องปีศาจหมูออนทัวร์กันด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ใหญ่ เช่น กระเป๋าลาก ไว้ในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะ และเก็บสัมภาระใบเล็ก เช่น กระเป๋าโน้ตบุ๊ก